นางเอกสาวสวยอย่างน้องเบสถูกคนมองว่าไม่สวย เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่หลายคนติดตามค่ะสำหรับน้องเบสนะคะซึ่งตอนนี้ก็มีหวานใจสุดหล่ออย่างหนุ่มตงตงเข้ามาดูแลหัวใจแล้วล่ะค่ะกับล่าสุดช่อง YouTube ของเธอทำเอาแฟนคลับอิจฉาในโมเมนต์ความน่ารักของทั้งคู่ที่เขาคลั่งรักกันไม่ไหวเลยล่ะค่ะและเป็นที่แน่นอนนะคะว่าสิ่งที่น้องเบสโดนมาตลอดนั่นก็คือเป็นดราม่าที่เธอถูกเผยว่าตัวเองนั้นรู้สึกเจ็บมากๆนะเมื่อยินกระแสดราม่ามากมายที่บอกว่าสวีทกันตรงๆเกินไปบ้างแหละแต่ที่เจ็บที่สุดก็คือโดนด่าว่าตัวเองเนี่ยไม่สวยทำให้เจ้าตัวถึงก็ออกมาเปิดใจว่าถ้าบอกว่าเบสไม่สวยเจ็บมากอ่ะด่าอะไรก็ด่าได้นะแต่บอกเบสไม่สวยคือเจ็บมากหวานจนเลี่ยนหรือแบบอวบจังเลยคอนเทนต์หรืออะไรเนี่ยเจ็บนะแต่บอกไม่สวยเนี่ยคือส่องกระจกแล้วส่องอีกนะคือเราก็ไม่สวยหรองานนี้ทำเอาเจ้าตัวก็รู้สึกแย่แน่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เธอเองก็ออกมาตัดพ้อนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเธอค่ะสาวสวยยังไงก็ขอให้สู้ๆค่ะ